เอ้า เอี๋ยว เปาหาย เปาหายไปไหน
จะหายไปไหน
ฮะ เปาหายไปไหน
หาดู
โอ้ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC วันนี้ โอ้ โอ้ ดูวันนี้นี่ หน้ารถเก๋งนะคะ อะยะ ไม่รู้อะไรเป็นอะไร เอ้า ทำไมมีตีนน้อยๆ อยู่ใต้นั้นน่ะ ฮะ เอ้า เฮ้ย ใครวะ เอ้า <laughs> ไปอยู่ทำอะไรใต้นั้น ฮะ อั่งเปา เปาครับ เปา โอ้ ดู หมามาเต็มเลย เปาไปทำอะไร
ซ่อมรถครับ
หืม เปาทำอะไรอยู่ใต้นี้ เอ้า <laughs> มานอนอะไรอยู่ใต้นี้นี่ ฮะ เปาทำอะไร ฮะ เอาช่วยพ่อทำอะไร ฮะ
ถ่ายภาพนิ่ง
ดู ดูเขา ดูเขาช่วยกัน ดูเขาช่วยกันทำอะไรสองคนพ่อลูกนี้ เออ เอา เอาหยุมหมดไป เปา เปา
จับ เปา จับดันขึ้น
เอ้ย
ดัน จับดันขึ้น ดัน
เออ เอา เอ้ย มันหนัก
ดันขึ้น
เออ เอา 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 กูดันที่ไหนกดไว้นั่น <laughs> ดูทำ โอ้ วันนี้มาช่วยพ่อติดแตรเด้อ
ปล่อย ปล่อย
เอา
ปล่อย
ก็ให้มันกาจับแบบนี้มือมันแห้งเหนียว ฮะ สังเกตแล้วเขามองนะ เขามองแล้ว เออ เออ ดูทำ
ดัน
นี่สองคนพ่อลูกนี้
เห็นยัง
เออ เดี๋ยววันนี้เรามาบุกติดแตรนะคะ ไปดูซิรถติดแตรรถอะไรนี่ โอ้ ปาโท สีแดง รถใหม่ตัวนี่ โอ้ ลายอะไร ลายช้าง ม้า เสือ ที่ไหนเนี่ย ว้าว ที่ไหน ที่ไหนคะนี่ อ่านดูสิ ช่างทองฟาร์ม อ่ะ นี่เราก็บุกพื้นที่นะคะ มาติดแตร โอ้ เดินอ้อมรถเลย รถใหม่เด้นี่ ข้างในยังเอี่ยมอ่องอยู่เลย
เก่า
รถเก่าบ่
บิวใหม่
โอ้
รถคันขาวที่จอดอยู่ค่ายเจ๊กดิ
นี่ ดู วันนี้เรามาติดแตรนะคะ ติดแตรให้ คอยดูเสียงจะลั่นไหม เสียงจะเป็นแบบไหน <laughs> เห็นแต่ตีนน้อยๆ อยู่ใต้นั้น <laughs> คือแท้เด้ นอนเฝ้า ไปช่วยพ่อบ่ นอนเฝ้าเฉยๆ นั่น ดูทำมือมองด้วยนะ สังเกตนะน่ะ สังเกตตัวนั้น ดูเขามอง <laughs> เดี๋ยวรอดูตอนเสร็จนะ FC เดี๋ยวเรามารอฟังเสียงอะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวไปเตรียมของให้อั่งเปาแป๊บหนึ่ง นี่ก็ติดตั้งแตร
ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ พร้อมใส่ไฟครับ แจ่มแจ้ง
เที่ยวถ่ายวิดีโอไว้นะ
สวยงามครับ
ตามร่มมาเด้อ
ไม่ต้อง
ครับ พอดีว่า
ดูนะครับ บีบแตรเสร็จ โดรนก็จุ๊บจุ๊บ หลับเฉย ก็มาตรฐานนี่เลย นี่ก็แมคโครมือยาวครับ รถน้ำนี่สวยมากเลย รถน้ำเนี่ย
บ่มีกุญแจเลย
รถน้ำถ้าแต่งคือๆ นะ โอ้โห รักษาดีๆ นะ เอา รถใหม่ๆ อย่างงี้ด้วยนี่ จริง อันนี้เรื่องจริงเลยนะ อันนี้น่าจะเป็นป้ายแดงมั้ง คันนี้เป็นป้ายแดง ถ้าแบบรู้จักรักษา รักษาดีๆ นะ คนขับแต่งดีๆ หน่อยนะ โอ้โห ผมว่าแบบสวยงามอะ รถน้ำอะ ใส่เสาธงหน่อย ใส่เสาธงหน่อย ใส่บังฝุ่น โอ้ ยังสวยเลยรถเนี่ย รถนี้ก็จะใส่บังฝุ่นเหมือนกันนี่
อีกไม่นาน
อีกไม่นานนี่ใส่บังฝุ่นท้องช้าง จริง
ใส่ไฟ
อันนี้หลอดหนึ่ง ใส่ข้างหลังหลอดหนึ่ง
ตรงนี้เลยนะ
นี่ใส่แค่ตรงนี้แหละ
นี่นะ
เออ ยาวไปหานั่นน่ะ แล้วก็ใส่ตรงนี้หลอดหนึ่ง
อยู่ไหนครับ
ใส่ตรงนั้นหลอดหนึ่ง จบ แต่ถ้ารถน้ำนะ
ได้ยินเสียงแตรไหม ฮะ ได้ยินอยู่บ่
ถ้าเป็นรถน้ำนะ นี่ อู้ สวยเลย สวยเลยอะ ถ้าเป็นรถน้ำมาใส่ไฟ แล้วข้างใน อู้ แบบ ถ้าเป็นผมแบบ
ตอนนี้มีใครอยู่บ้านครับ
ถ้าเป็นผมใส่ใต้ท้องเนาะ อู้ มองเห็นไส้ใน อู้ อย่างหรูเลย ที่ไหน
แค่นั่งเสียงลมหางเขายังได้ยินอยู่ จริง นี่เดี๋ยวพาไปดูว่ามันไกลขนาดไหนเอา
คอควาย
ไปสิมาบีนะมันโทรมาบอกได้สิบี เจ้าหาบอก เจ้าหาคำลามึงหนึ่งอะ
ไอ้เต้เขาลงมานี่นะ หางเขาดังไปไป
เกจดงเกจเดอร์มีครบหมด
เอ้า หาง
รถนงรถน้ำ
ไปไปไป หาง
240 แมคโครคันนี้คันใหม่เลย ยังไม่แกะถุงออกเลย สวยงาม ไร ไปไหน ทำไม ตัวน่ะ
อี คีมล็อก
คีมล็อกอะไร คีมล็อกเองจะคันอะไร
มีแต่จะเลื่อนหมู
เอา บอกว่าหากุญแจเบอร์ 11
นั่นน่ะ ก็จะเลื่อนหน่อยนะ มีอยู่นะ นะฮะ นะ สอกเบิ่งเลยนะฮะนะ
เบอร์ 11 สวยงามครับ ก็ใครสนใจแตรนะครับ ตอนนี้อยู่มุกดาหารนะครับ ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อย ยังเหลืออยู่ตัวหนึ่ง ยังเหลืออยู่ตัวหนึ่ง ใครอยู่มุกดาหารอยากได้แตรก็สนใจสอบถามได้เด้อพี่น้อง ไป เดี๋ยวเราก็จะไปแล้ว ไปเก็บของเก็บของ เตรียมหากินข้าวก่อน ดึกแล้วครับ 3 ทุ่มกว่าแล้ว โอเคครับ สวัสดีครับ